สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีมากมาวันนี้ครับ
โลกฝนมาออกมาแล้ว
ฝนแห้งๆครับ
ฝนแห้งหลาย
เกือบลงมาบ่ได้
สิหาหน่อไม้ไรน้อน้อยๆไปต้มสั้น
สองน้อมตัวนี้
เนี่ยตั้งแต่พี่น้อง ดูค่ะ น้อยยังไงบ่เอาซะมันเนี่ย เงืดบ้าง อืม อืมหาหน่อน้อยๆไปต้มอ่อนๆ ใส่ถุงละ อืม นี่พี่น้องดูน้อยๆขาวๆ ไปมาเบิ่งก่อนนี่กัน ดีดี อยู่หม่องหันนอใหญ่ หน่อไม้ไรตะบะกับนอใหญ่อยู่อันนี้จะมาหาดอกจิ้วๆดอกดินเนี่ยงามๆ อืม อืม เอออยากกินซ้ำๆนี่แหละเนี่ย เนาะ
ไม่ละฝน
ฝนหรือน้ำตกเนี่ยอย่าเพิ่งไล่เด้อ
มืดมาแล้ว
เอาไปเลยพี่น้องนี่ อืม
ในในอีก
อืม ที่จริงหากดก็ได้นี่หน่อยน้องใหม่เนี่ยมันแบบ อันนอแบบยาวแน่นะมันมีขอเยอะ
นอนในงาม
นี่เนาะ
นอนหนึ่ง
สาวมวยพอแล้วแล้วเอาอยู่หม่องป้านั่นนอไงผสมกันเลยว่าฝนตก อยู่นี่จิ้วจิ้วมวยหน่อไม้ไรหน่อไม้จิ้ว
นี่ไง
นี่ค่ะ อืม อืมงามนอนค่ะ ตอนนี้ก็เราเห็นหลาย
ไปก่อน ต้องได้หมุน หมุนมาพอเห็ดปวกเนอะ
ปีนั่นเนาะ
โอ้หลายหน่อยอยู่
ปีนั้นพ่อเห็ดปวกไฟ อีห้อ
เออเดี๋ยวโค้งไปหา
ปีนั้นพ่อได้บอมเห็ดปวกอีหลี
นี่พวก
เห็ดปวกมันมีสองน้องดูเหมือน ที่ เห็นปะค่ะแล้วถ้าใกล้ๆพี่น้องบ้างเนี่ย
สองหรือสามสองนอ
ต้นแห้งน้อย น้องใหม่ไรมันอันเนี่ยก็จังว่าเพิ่นเอาไปล้างน้ำตกตัว มีตั้งแต่นที่ดินมาโอบไว้ นู่นน่ะเนาะ
นี่ดิเห็นนอหนึ่ง
ใส่บ้างอืม น่ะมันมันเน่า มันหึมโพด
เห็นปุ่นป่ะ
อืม เด้
เออครับ ข้าง มาเลย
อืมเครื่องเทศแบบนี้ต้มแซ่บอีกค่ะ
อืมไปเลาะไปเรื่อยๆโอ้เสียงมันตกแห้งดีอะ
น้ำตก เขาก็เอาเมื่อล้างบ้านเขาเอาค่ะเขาป้าน้ำไม่ไล่พุ่นน่ะ เด้อ หาบ่มีก่อบ่มวย
แห้งอีกแล้ว
เดี๋ยวมาอีกแล้วป่ะ
ฝนมาอีกแล้ว มาทางเพื่อนเพื่อน ขึ้นมานี่เลย
หักเอาหักเอาเนาะ
ที่ฟ้ามาเด้อฝน
เอ้ย ใส่หมวย หากับบ่มีหรอกพี่น้อง เขาคอยไปหอนทั้งนอกเอา ฝนมันตกอยู่นะ โอ้โหฟ้าฟ้า ใส่หมวย แต่ละลงเป็นปีนี้ก่อนเนาะใบเหลืองๆนี่มันออกหลาย นี่คุณนะ
อืมนอนตามหมดพี่
เอาไปต้มค่ะพี่น้อง นี่นี่ นะโอ้งามกันนะหมวย อืม เนี่ยก็มีอยู่นี่นะแม่นี่นะค่ะ
นี่นอนตามเลยนอนเลย อืมสองนอนต้น
บางทีมันกัดอย่างก็
สีเดียวกันสามเนาะ
อืม ว่าน่ะมันเน่าจังว่ะ
อืม
มันหึมอะไรนะ บ่มันเน่า บ่นั่นเนาะ จะได้ปาดแล้วบ่ บ่จะได้เปิดแฟลชบ่บ่
เปิดเอง
เออแม่นอยู่
อยู่ในป่ามันมืด
มีปลาค่ะ ไปหมด
ไป โอ้โหนอนงามจัง
ปลามาอีกหมวย นั่นมีบ่มีบ่ น้องสีเหลืองๆไม่ได้เอานะเด้ ตอนนี้ก็งาม
เฮ้ย
โอ้ เสียงฝนหรือเสียงน้ำตกบุ
เจอเครื่องน้ำตก
กระดอกกระเดือกค่ะ เด้งามเลย
ที่ไหนนี่นี่นอนงาม
อืม โอ้ผุดหางนั่นอีกบัง
นี่นี่โอ้นอนงามอีก
อืมโอ้ย ขี้ตมโอบอยู่เลยเด้น้ำใหม่อันนี้
ทำเวลาฝนก็มาพอดี อืม
เห็นปะค่ะ
นี่ดิ
อืมเนี่ยนอนหน่อยๆเสือมันแสบ หนัวเนี่ยใส่เกลือหน่อยเดียวไปมันก็นัวล่ะ เนาะ ก่อนน้อยๆสิก็งามอยู่ที่หลังเลย
นั่นฝน
เขาบอกเห็ดปวกเนาะ
ฝนก็จะมาอีก เราหาไป
ไปมวย โอ้ เอาหักซอยกันเฮา พี่น้องสิล่ะ ซอยมวยเจ้าหักต่อนั่นนะ
โอ้สองนอนสามมันถึงกี่มือ
เออมึงดูสินะ งามนี่เนาะ
เอามาหาใส่กันฝนมาก้อนอีกนี่นี่นี่
ก็จะเป็นหอนคุณ เด้ อืม เด้ เนี่ย
อืม ไม่ได้ไปนี่โมเมนต์มัน
อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่เด้อเพราะมันบ่มีก่อ
นี่เห็นได้ไป
จ้ะ สเต็ป อืม
อืมคุณเลย
อืม พอนั้นเขาไปแล้วบ่
ไปลงมาไปทางนี้เลย ฝนก็มาพอดี
ผลว่าว่าหรือเปล่านะ
เนาะหาไป
เนี่ย
อืมโอ้น้องงาม ที่สอง
อืม
แล้วก็ไปหอน
อันนี้นะ แหนงเพิ่นก็มีอยู่ที่เนาะเนาะใหม่นี่เนาะ
มีอยู่
มีแหนงอยู่ อืม มันไม่ฟังแค่นี้อยู่
มีในงามไหม
อืม
อืม
แต่ว่ามันพันน้อยเพิ่นบ่บางคนเพิ่นก็บ่เข้าป่านี่เนาะเนี่ยหมวยเนาะ
ผู้นี้ไกล
ผู้บ่นั่นหยังก็
ไกลไกล
ผู้บ่นั่น เอาไปขายนะคะ เพิ่นก็เลยเข้าซะดอนน้อยใหญ่ๆ
โอ้คือดอนดอนเนาะ
อืม ดอนอัน
ดอนกอยมัน
ภูกะโหลกลิงเนาะ
ดอนกอย
เออดอนที่ว่ามีก่อยพร้อม นี่แต่ดอนใหญ่ๆ
เมียนมาเนี่ย
เอาออกผสมกัน
นี่
ออกผสมกันกับนอเหลือง
โอ้เพิ่นเอาละ ไป อืม ปลากลับมาละ
ตอนนี้ก็หาเก่งเลย
เร็วเนาะ
ดูสินี่ ดูสิรถเนี่ย
นี่ดิทางไหน
เอาแบบนี้ป่ะ เพิ่นบีบไล่อันสอง สองเนี่ยหนังมันนะ
อันทางไหนอยู่กลางๆกัน
เออบัง
อันนั้น เยี่ยมนี่เยี่ยมนี่
อันนี้เหรอ
อีกหน่อยนึงลุ่มมัน เห็นปะ
เออ คุณบ่ะ
เออ
นี่บ่ะ
แมน
คนมาเลยหมด
หักซอยกันตัดซอยกัน นี่ต้มง่ายอยู่แล้ว
นี่นะ ใครอยากกินทั้งสี่นะเนี่ย
อันนี้ถ้ามันละเสียบ
อืมนะ
ต้มออกไปแล้วมา
แต่ว่าอย่าไปใส่เกลือหลายนะ มันนัวเหลวน้ำไม่เนี่ยค่ะ
อ่า
นัวแซ่บเหลว
วันดีได้จริงๆ
อืม เขาก็ไปหอนค่ะคนละคือตั้งหลายละ เอาเมื่อต้ม เจ้าสีได้ไหมอีกหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เห็นว่าออกกับว่าได้ไหม
ก็ไม่ได้มา เราหา
รอบหน้าคันเห็นว่าออกกับว่าได้ไหม
นี่เหรอน้องงามงาม
แม่นบ่
เมียน นี่ นี่นอนลุ่มนี้อีก
ไหน
นี่นี่นี่ นี่หาก่อนนะ
แม่นบ่
เมียน
มันนอนอะไรปะเนี่ย
ไหน
ว่าเมน
เจ๊คือก่อนได้
ฮะ
เออตรงน้ำนี่จัง
เอาดูดิเขาไปไหนปุ่นบังปุ่นเห็นปะสองนอ
ลงไปเลย
หักเอาหักเอาแล้วเนาะไม่ได้ใส่มีดเนี่ย
เขาไปสอมบ้าน
บ่มีเวลาละมือ
ทั้งฝน ทั้งฟ้าครับ งามจน
เนาะ
ไม่ไม่อัน ขี่มดบังก็ไม่เห็นว่าดิ
เมื่อล่าง ล่างเซอะไรล่ะค่อยเดียวต้มค่ะมันมีแต่ขนกับขี้ดินทำไมอันนี้นะคุณอ่ะย่องเนาะ
เออ เดี๋ยวหลายเลย
หลายเลยนี่ค่ะ
ไป เราหาไปเยอะ น้องงามตัวนี้
อันก่อยังไง เนาะ
อืม นี่ไปกี่ดีอยู่ในไงเนี่ยมัน
เห็นไหมนี่ เห็นไหม
พูดนะผมนอนนึง
อืม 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 นี่เดี๋ยวเมื่อล้างบ้านแล้วค่ะไม่หนีไม่ได้ล้างหรอกฝนมันตก มันเป็น มันก็จำนองไปด้วย ไม่บอกว่า
เนี่ย ไม่เป็นนอบ่เอาละอบดินนี่
นี่จะคิดอยู่แล้วอันนั้นไม่ได้ขี่ไม่นอก เนี่ย
อืมแหนงมัน
แมงก็อ่อนดี
เนี่ยนอนลุมเด้
ใช่ป่ะ อืม
นอนลุมมัน
นะ
อืมมีดไหม
อือหือเอาคนเนี่ย
หาออกไปนี้ละ
นะ
คนก็ไม่แห้งแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
ว่าสีได้ดิพี่น้อง
โอ๊ยโอ๊ย อืม
เยียบเยียบเย็บ
อืมคนน่ะ
สองนอกคุณ
กันเทโลอยู่
เยอะเลย เนี่ยสองนอนห้องงาม
อุ้ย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  นี่เนาะอีกไปซ้ำนี่หมดนี่ มีเวลามาปาดเอาเลยเวลาอยู่ค่ะ
ตรงไหนครับอีกเจ้ะ
อืมเนาะเห็นไหมล่ะ
ฝุ่นข้างในฝุ่น
น้องใหม่ยังว่าเห็นชัด โอ้เป็นเอาอยู่
มันเอา
เป็นเอาน้อยใหญ่เนาะ
ว่ามันเลือกเอาเมื่อก่อนน้องใหม่เขานี่ละ
อืม น้องใหม่ไรค่ะ อามาอำเภอสังคม ก็เลยหาหน่อไม้ไรมาต้ม ที่จริงกับข้ามีไรก็ได้ขายอยู่
อืม
แต่ว่ามันไม่มีเวลาดอกมือนี่ฝนตก
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายอยู่เรียบ
กูด่ะ
เดี๋ยวต้มไง
ได้เป็นกระสอบ
ไปหาออกไปนี่ละ
หาออกไปนี่ จะน่าเป็นเนาะ เหงาขาขาโพด
เออเอาสำนักเข้ามานั่น
อืม ตรงนี้เขาเหมือนหอนบ้านก็ได้อยู่มันก็บ่ยาวหลาย นะแหล่แหละ
อืม
เอาออกซะซ้ำนี่คอก็ไม่ได้เอาดอก แข็งบ่คือหน่อไม้ป่ะเนาะแต่ว่าคันไปต้มแล้วนี่
ไปต้มมัน แซ่บ
แซ่บแซ่บ หน่อไม้ไร แต่ว่าคนมักหน่อไม้ก็แซ่บหมดนะที่ว่าหน่อไม้เจ้าของก็แซ่บอีกเยอะพี่น้องหน่อไม้เจ้าของก็แซ่บอันนี้มันซาอยากมันบ่ได้หนีอยู่บ้านเฮา
มาเป็น โดนโดนมาเป็นปีละเทือนบ่
ปีละเทื่อละ
ที่บ้านเขาก็บ่ค่อยมีเลยดิ
บ้านเราเสริม บ้านเราเสริมบ่มีแล้วค่ะ เราเสริมอยู่อำเภอเมือง อันนี้เราเสริมมาอันหาเฮ็ดอำเภออันสังคม ก็เลยอันนั้น อย่าลืมมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ ขอเชิญชวนพี่น้องค่ะ แล้วก็ริมโขงตลาดริมโขงก็มีพวกถนนอาหารเนาะ
แม่น
หลายๆอำเภอแต่ว่าอำเภอรัตนะอำเภอโพนพิสัยมาอย่าลืมมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคค่ะ อืม อืม กรอบ ไงไงเมื่อล่างงามๆเราค่อยได้ต้มน้ำใหม่ล่ะดูนะ จักใบจักหยัง ถึงว่าเพิ่นมาหาเพิ่นได้ล่างลงเมื่อน้ำแบบนี้แหละนี่เนาะ
เป็นล่าง
เพิ่นเอาแต่แบบก็ยาวๆแบบนี้ไป อืม โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้น่ะพี่น้อง ก็ไม่ได้หน่อยๆเด้หนึ่งนอนหนึ่ง
ที่ถุงไงนึงพุ่นแหละ
อืม อืม พูดนะต้มหม้อใหญ่หนึ่งค่ะไปไปต้มกินให้พี่ให้น้องเขากินน้ำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมกับนายหูดำเนาะค่ะในวันที่ฝนตกแต่ว่าก็อยากมาคือเก่ามาหอดอำเภอสังคมแล้วก็เลยแวะเอาหน่อไม้ไร่เนี่ยค่ะเมื่อใบต้มเนาะค่ะคือสิแซ่บดีพี่น้อง
ต้มหมวยไง
ซาว่าคิดอยากเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมกับนายหูดำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าดำสวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ